สวัสดีครับ ต่อกันข้อที่ หก สามัญปี หกห้า นะครับ โจทย์บอกว่าไอโซโทป Z สังเคราะห์ได้จากปฏิกิริยานิวเคลียร์ระหว่าง ซี เอ็ม นะครับ คูเรียม ถ้าผมออกเสียงผิดยังไงขออภัยนะครับ คูเรียมด้วยโซเดียมนะครับ ดังสมการก็คือเอาโซเดียมกับคูเรียมเนี่ย โซเดียมกับคูเรียมเนี่ยมาทำปฏิกิริยากัน แล้วก็เกิดผลิตภัณฑ์เป็น Z พร้อมกับปลดปล่อย ห้า นิวตรอนออกมา จากข้อมูลตรงนี้โจทย์บอกต่อว่า และไอตัวไอโซโทป Z เนี่ยยังสามารถที่จะเกิดจากไอโซโทป X แผ่รังสีแอลฟาจำนวน สาม อนุภาคก็ได้ นะครับ โจทย์ถามว่าตกลงไอโซโทป X ในข้อใดมีความเป็นไปได้มากที่สุด ไก่ไข่ควายงูจาน โจทย์ข้อนี้ก็ไม่ได้ยากอะไร เป็นปฏิกิริยานิวเคลียร์ธรรมดา บวกลบเลขกันครับ หลักการเขียนสมการนิวเคลียร์เนี่ยเลขมวลฝั่งสารตั้งต้น กับเลขมวลรวมฝั่งผลิตภัณฑ์ มันจะต้องเท่ากัน ถูกไหมครับ สองร้อยสี่สิบแปด บวกกับ ยี่สิบสาม กลายเป็น สองร้อยห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ถูกไหมครับ ตรงนี้นะฮะ สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด อ่า นะครับ กลายเป็น สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ถูกกันเลยนะ สอง สี่ แปด ห้า หก เจ็ด อ่า สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เพราะฉะนั้นเลขมวลฝั่งนี้ก็ต้องได้ สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เหมือนกัน แต่ว่าอันนี้ ห้า มันคูณกับ หนึ่ง อยู่ ห้า หนึ่ง เป็น ห้า สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หักลบออกเสีย ห้า นะครับ ก็กลายเป็น สองร้อยหกสิบหก นะครับ กลายเป็น สองร้อยหกสิบหก ถูกไหมครับ สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ลบ ห้า เดี๋ยวผมเขียนเรียกให้สวยๆหน่อย กลายเป็น สองร้อยหกสิบหก บวก ห้า ปั๊บได้ สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด พอดี อ่ะ ตอนนี้รู้เลขมวลของ Z แล้ว แล้ว เก้าสิบหก กับ สิบเอ็ด รวมกันเป็น หนึ่งร้อยเจ็ด ห้า คูณ ศูนย์ ก็ได้ ศูนย์ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็น หนึ่งร้อยเจ็ด แน่นอน นี่คือสัญลักษณ์นิวเคลียร์ของ Z สอง สอง หก หนึ่งร้อยเจ็ด แต่ผมก็ไม่รู้นะครับว่า Z จริงๆคือธาตุอะไรในตารางธาตุผมก็ไม่ทราบ ผมก็ไม่ได้จำเลขอะตอมได้หมดทุกตัวบอกกันตรงๆนะครับ แล้วทีนี้ก็บอกเรามาว่าไอตัว Z เนี่ยนอกจากจะสังเคราะห์ขึ้นจากกระบวนการนี้นะ มันยังสามารถเกิดจากการเอา ธาตุ X ซึ่งเราไม่รู้เลขมวลเลขอะตอม แล้วแผ่รังสีแอลฟาสามตัวแอลฟาก็คือฮีเลียม ข้างบนคือ สี่ ข้างล่างคือ สอง ทั้งหมด สาม ตัว นะครับ ถ้าเอา X มาแผ่ สาม รังสีแอลฟาเนี่ย มันจะปลดปล่อยธาตุ Z ออกมา ซึ่งธาตุ Z เนี่ยเรารู้แล้วว่าเลขมวลคือ สองหกหก เลขอะตอมคือ หนึ่งศูนย์เจ็ด นะครับ เพราะนั้นก็คิดเลขกันธรรมดาครับ ถ้าอยากรู้วันนี้ ก็เอา สาม คูณ สอง กลายเป็น หก หก บวกกับ หนึ่งศูนย์เจ็ด ได้ หนึ่งร้อยสิบสาม X เนี่ยมีเลขอะตอม หนึ่งหนึ่งสาม ถ้าเป็นผม ผมเป็นคนคิดเลขช้า ผมก็จะตัดช้อยก่อน หนึ่งหนึ่งสาม ผิด หนึ่งหนึ่งสาม ผิด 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 มีจอจานข้อเดียว ตอบจอจานได้เลย เสร็จแล้วนะครับ แต่ลองเช็คเลขมวลดูหน่อยก็ได้ เผื่อผมคิดเลขผิดพลาดมาจะได้รู้ตัวกันนะครับ สาม คูณ สี่ ขึ้นบนเป็น สิบสอง สิบสอง บวก สองร้อยหกสิบหก กลายเป็น สองร้อยเจ็ดสิบแปด ถูกไหมครับ อ่า ตรงนี้ก็ สองร้อยเจ็ดสิบแปด เนี่ย จบ ถูกต้องตรงเป๊ะก็ไม่ได้ยากอะไร ข้อนี้ก็ยังคงง่าย และก็ตรงตามหลักสูตรเหมือนเคยนะครับ เจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ